<coughs> สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้กลับมากับผม Saiber นะครับผมกับ live stream โปเกมอนลีกนะครับผมเซิร์ฟเวอร์ Pixelmon World นะฮะนี่คือตารางแข่งขันของผู้เข้าแข่งขันในวันนี้นะฮะ โอเค นะฮะ นี่คือตารางสุ่มนะครับผม เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการสุ่มกันก่อนเนาะ มา โอเคขึ้นที่หน้าจอแล้วเนาะนะฮะไปครับผมนะเดี๋ยวสลับก่อนปึ๊บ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 หมุน เนื้อ ได้แก่ N5 โอเค N5 ขึ้นข้างบนก่อนเลย N5 จะได้คู่กับใคร N5 ได้คู่กับ เด็กโคล่า โอเคเรียบร้อยนะครับผม จับคู่เสร็จสิ้นแล้วนะฮะ เมืองกับเอ็นเด็กโคราชนะฮะ เด็กโคราชกับเอ็นไฮนะครับผมเมืองกับกระป๋อมนะฮะ โอเค เอาละป่ะ โอ้เมืองจะไม่เลิกล่องหนอีกแล้วเนี่ย เอาละมา นัดที่แล้วเราไม่ได้ดูคู่เมืองเป็นคู่แรกนะครับผม อันนี้เราจะดูเมืองกับกระป๋อมนะ
I get lost sometimes and I can't seem to find the light. The walls I built for myself right in my
เอาละเมืองอยู่ด้านล่างนะครับผม
came over and you showed me
เอาเมืองขึ้นมาเลย
I'd seen before.
ข้างบนเป็นกระป๋อม
You, it's all gonna be alright. Thinking about all the things we did tonight. What a time to be alive. Just you and I.
สวัสดีอัครพงษ์พึ่งสวัสดิ์ด้วยนะครับผม โอ้เอ็นไฮขนาดเซิร์ฟเข้าไม่ได้เนี่ยยังเข้าพยายามเข้ามาเล่นตลอดนะ on อยู่ตลอดเลย นะ ช่วงนี้มันมีปัญหาอะไรนะโค VPS ล่มนะ เช็คกันนะมันยังแก้ไม่เสร็จนะ
The need right now is for you to stay the night. But if you keep saying that you've got to leave, then I'm gonna be alright. As long as you tell me that we ain't running out of time.
แก้ปัญหายังไม่เสร็จเลยแต่ว่ามันไม่ดับแล้ว ปัญหามันเกิดจาก VPS เครื่องมันดับเฉยเลยนะ หน้ารายการ โอเค เดือนมีนาคม0ทุเรียนซิ่งเนาะ เด็กโคล่าแพ้นะฮะ เมืองชนะเนาะ เมืองเจอกับเอ็นไฮ กระปองเจอเด็กโคล่านะฮะ เอาฮะ ช่วยโดเนทเดือนละ ช่วย โดเนท เดือนละ300
You are so
ที่เหลือไอ้มือ
and you don't care.
เพื่อให้เซิร์ฟอยู่ต่อ โอเคนะรอบชิงเป็นของ N-High กับเมืองนะ อยู่ไหนวะ มันโดนอันนี้ทับอยู่นะ เอ็นไฮกับเมือง อยู่นี่โอเค เมืองอยู่ด้านล่างนะครับผม ด้านบนเป็น N-High
I get lost sometimes and I can't seem to find the light. To the walls I built for myself right in my mind. And then you came over and you showed me love that I never had seen before.
โอเค
Now, when I
ผมดูคลิปล่าสุด Dark Story MRT ผมทนไม่ไหว ผมซื้อคอมมาหวังว่าจะเจอในเกมนะครับผม ได้เลยครับผมนะ เพิ่งเห็นเลยนะ
just you and I.
มันต้องจัดคอมแล้ว ทั้งที่ผมก็ไม่ได้เป็นเจ้าของเซิร์ฟนะ โอเค ไหนๆละ เมืองชนะเนาะ เมืองวันนี้ได้แชมป์อ่ะ เมืองเอ็นไทที่2 เมืองได้ที่1นะฮะ ไปดูที่กระป๋อมนะผม กระป๋อมอยู่ด้านล่างนะ ส่วนด้านบนนะผมเป็นในส่วนของเด็กโคล่าครับ กระป๋อมแพ้เนาะ พอดีว่า ควันเข้าห้อง
อ้าวดิ
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
เอ้ยว่ะ
I am sorry บวช อ้าว เมืองบวชเหรอ
รอมฎอน
อาทิตย์หน้า gen 4นะ เป็นอาซิอุสเนาะ ว่าไงไม่ได้เจอกันนาน
เดี๋ยวนะ
โอเค เอาคิวเลมเนาะ มือ1 2 3 K Y R E M K U Y R E M
ก่อนแล้วกัน
K Y U โอเค
ให้ผมไปก่อนนะ
ฮะ
ไปก่อนนะ
รีบไปไหน
ละ นะ โอเค
เสียงขาดขาดหายหายๆอ่ะ เน็ตไม่ค่อยดีป่ะ
ปกติ ใช่ไม่ค่อยดี ผมไปละ
อ๋อ ก็เลยฟังไม่รู้เรื่องใช่ไหม
คิวด้วย
N High
ไปแล้วพี่บาย
เจอกันเจอกันเจอกัน โอเค มาจากบวก N High เอาอะไรอ่ะ N High เด็กโคล่าเอาอะไร อืม ตามที่เขียนไว้ ตามที่เขียนไว้ IV +2อันนั้น ที่สี่บวกสอง N High เอาตัวอะไร N High ที่สอง N High ได้บวกสี่ เด็กโคล่า เออ เอาไคริว โอเค N High ดากอนไอ โอเค เอา มากดพร้อมกัน สปีด มีเลือดอยู่9นะ โอเค N5 บวก4เด็กโคล่าเด็กโคล่า ควันเข้าห้องอะ เครื่องฟอกอากาศไปทำงานทันทีเลย บวก4กาเบียส กาเบียสเขียนไงวะ HP Attack Def Speed HP Attack Def แล้วก็ Speed นะฮะ โอเค ผม กาเบียด G A กาช็อปนะ เด็กโคล่าอ่ะ เด็กโคล่าเนาะ เอ้านั่นมันของกระป๋อมนี่หว่า ของกระป๋อมโอ้ อ่ะมา เอาอันเก่าคืน
Get lost sometimes and I can't seem to find the light. Walls I built for myself right in my mind. And then you came over You show me love that I never had seen before. Now, when I got you, it's all gonna be alright. Thinking about all the things we did tonight. What a time to be alive. Just you and I. Just you and I. Only you put the fire out. You can turn it all around. You lift me off the ground so we can fly again. So we can fly again.
Attack กับ Speed แน่นอน บวก2ต้อง Attack กับ Speed แหละ
Been trying hard not to go out of my mind. No, I need right now is for you to stay the night. But if you keep saying that you've got to leave, then I'm gonna be alright. As long as you tell me that we ain't running out of time. Thinking about all the things we did tonight. What a time to be alive. Just you and I. Just you and I. Only you can put the fire out. You can turn it all around. You can lift me off the ground so we can fly again. So we can fly
เสร็จเลย HP Attack แล้วก็ Speed HP Attack แล้วก็ Speed เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะ โอเค เอาละมา ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนรางวัลตรงนี้กันก่อนเนาะ อันดับมาตรงนี้ ที่หนึ่งนะครับผมเป็นเมืองนะ ทับตกนะกระป๋อมที่โหลเลยนะ เอาละมาอ่ะ กีลาติน่าเหรอได้ นี่ที่ให้ที่3เลย อ้าวพิมพ์ผิดเหรอ ตัวอะไรดีนะ เทมี่ ดักไล มานาฟี่กับฟีโอเน่ ผมชอบเดียก้า ไม่มีพาวเกียร์ เอาแบบรางวัลที่ตัวเองชอบนะผมประมาณนี้นะฮะโอเค เอาละผมนะเดี๋ยวไลน์นี้ไว้ในเพียงเท่านี้ครับผมเจอใหม่ในไลน์หน้านะครับผมสวัสดีครับผม